โรงเรียนมีการกำกับคุณภาพการจัดการเรียนรู้เพศวิถีศึกษาในชั้นเรียนดังนี้ 1. โรงเรียนมีการนิเทศภายในสถานศึกษา เพื่อส่งเสริมการพัฒนาครูผู้สอนเพศวิถีศึกษาและทักษะชีวิต ซึ่งมีการนิเทศแผนการจัดการเรียนรู้ และการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ Active Learning ครอบคลุมเรื่องเพศวิถีศึกษาแบบรอบด้านใน 6 มิติ โดยผู้อำนวยการโรงเรียนและเพื่อนครูด้วยกันเอง 2. โรงเรียนมีการรายงานผลการดำเนินงาน การจัดการเรียนรู้เพศวิถีศึกษาและทักษะชีวิต ให้กับหน่วยงานต้นสังกัดทราบ นอกจากนี้ ครูผู้อบรมเพศวิถีศึกษา ได้ดำเนินการรายงานผลการอบรม และนำไปใช้ขยายผลให้กับครูในโรงเรียน เพื่อนำผลที่ได้ไปพัฒนาและจัดกิจกรรมการเรียนการสอนต่อไป 3. โรงเรียนมีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศ ผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู จากการจัดการเรียนรู้เพศวิถีศึกษา และการนำไปใช้ประโยชน์ในการบริหารจัดการของโรงเรียน